สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนก็ นี้เราจะมา ขยายความ เรื่องการตอนกิ่งแยกนะ หลายคนทำตามแล้วก็มีปัญหาตรงนี้ทุกคน กิ่งแยกนะ ถ้าใครไม่รู้จักกิ่งแยกต้องย้อนกลับไปดู คลิปอื่นๆนะแล้วหลายคนก็บอกทำไมไม่บอกเลยทำไมต้องย้อนให้กลับไปดูโอ้ แบบว่าลงคลิปทุกวันก็จะให้พูดคำเดิมๆทุกวัน ลงคลิปเดิมทุกวัน ก็จะไม่ใช้ความพยายามของตัวเองกันเลย ที่จะกลับไปหาดูคลิปอื่นๆ แล้วเพื่อที่จะเรียนหลักสูตรถัดไปนะ ก็คือ ถ้ามันลำบากยากเย็นขนาดนั้นก็คือ เราอาจจะไม่เหมาะกับตรงนี้นะทุกคนต้องบอกแบบนี้เนาะ แล้วก็ พอมาเห็นคลิปนี้แล้วปุ๊บทำไมนู่นนี่นั่นก็มาด่าเราอีกมาด่า คนลงคลิปอีกแบบนี้ด่ากลับนะ บอกไว้ก่อนเลย คือเข้ามา ได้ข้อมูลฟรีแล้ว แค่นี้แค่เลื่อนหาเองแล้วยังลำบากเลยถ้าแบบนี้ก็คือก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ เนาะ ถ้าจะรักสบายขนาดนั้น เอามาต่อนะทุกคนขอบ่นไปนิดนึงเพราะก็ยิ่งคนเข้ามาติดตามเยอะยิ่งดราม่าเยอะเนาะร้อยพ่อพันแม่ แต่บอกไว้ก่อนนะ อย่า ก้าวร้าวนะจ๊ะเพราะว่า เจ้าของเพจนี้ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะเป็นคนไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ต้องบอกแบบนี้เด้อ จะเสียสตินิดนึงนะดังนั้นก็ถ้าพูดดีมาก็ดีกลับนะ เดี๋ยวติดแตกโอเคเด้อ อ่ะลักษณะของกิ่งแยกก็คือเนี่ยมีกิ่งหลักอธิบายเบื้องต้นกิ่งหลักแล้วก็ แล้วมีกิ่งแยกออกสองกิ่งนี้ ก็คือเราก็จะตอนวิธีการตอนก็ลงไปแล้ว ตอนกิ่งแยกลงไปแล้ว ก็คือห่อไปแล้ว อันนี้เตรียมเลื่อยมาวันนี้คือขั้นตอนการเลื่อยนะทุกคน ถ้าใคร ที่ห่อแล้วเนาะเรารู้แล้วว่าเนี่ยเราห่อแล้วเชือกเราไม่ติดแล้ว เราก็เบี่ยงตุ้มเห็นไหมเบี่ยงตุ้มออกสองข้าง บางคน ยังทำผิดอยู่ตรงนี้ก็ห่อตุ้มมาชิดกัน พอตุ้มชิดกันนี้ เวลาเลื่อยมันจะเลื่อยยาก เวลามันเลื่อยกิ่งนะฉะนั้นดูนี่นะต้องมีระยะห่างนะเบี่ยงออกสองข้าง ให้มันอยู่ข้างใครข้างมัน เพราะมันเป็นกิ่งแยกสองกิ่ง เพื่อที่จะวาง เขาเรียกอะไรคลองเลื่อยเนี่ยเห็นไหม เราจะวางทางไหนทางหนึ่งได้ก่อนเลยเนี่ย แต่ถ้าตุ้มมันมาเบียดกันปุ๊บเราจะวางเลื่อยแบบนี้ไม่ได้มันจะโดนอีกตุ้มหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยคือเลื่อยวิธีการเลื่อย อันนี้ถ่ายมือหนึ่งเลื่อยมือหนึ่งเลยนะทุกคน อย่างโหด นี่ก็ประมาณนี้ ไม่รู้จะขาดไหมปกติเลื่อยขวานี่มาเลื่อยซ้ายไง ถือกล้องขวา เลื่อยมันดี <laughs> เลื่อยมันดีไง มันก็จะขาดให้เราอยู่นะจ๊ะ นี่เรียบร้อยหนึ่งกิ่งเห็นไหมคราวนี้มันก็เปิดแล้วกิ่งที่สองเนี้ยก็เลื่อยอย่างนี้มันก็ง่ายแล้วเห็นไหม เนี่ย มันก็ง่ายแล้ว แต่มันไม่ง่ายตรงมันเป็นมือซ้ายนี่แหละทุกคน ยิ่งถ้ามือขวามันจะขาดเร็วกว่านี้ เราจะถนัดไง เลื่อยไปเลื่อยไปปั๊บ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  ได้อยู่กันยาวๆไหมกว่าแต่ละกิ่งกว่าจะขาดเนาะโอเค ได้แล้ว2กิ่ง สำหรับกิ่งแยกที่อยู่คู่กันนะ เนี่ยไขข้อสงสัย ว่าทำยังไงเวลาเลื่อยถึงจะไม่มีปัญหา แบบ คมเลื่อยไปโดนตุ้มอีกฝั่งหนึ่งแตกอะไรอย่างนี้นะ ก็คือพยายามเบี่ยงตุ้มแยกตุ้มออก ให้ไปอยู่คนละฝั่ง ซึ่งที่จริงแล้วเราก็บอกข้อมูลนี้ไปแล้วตั้งแต่คลิปการตอนกิ่งแยกนะแต่ว่า เราก็อาจจะทำผิดพลาดกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็ย้อนกลับไปดูหรือไม่ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลงคลิปให้ดูใหม่อีกทีนึงนะ สำหรับผู้ติดตามใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคน ด่าได้แต่อย่าแรง สำนึกผิดไม่ทันจ้ะ โอเคสำหรับคลิปเลื่อยกิ่งแยกก็เท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย